สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาให้อาหารน้องกบนะครับ ซึ่งตอนนี้เรากำลังให้น้องกบเล่นน้ำอยู่อันเน่ <laughs> แยกกันหน่อยไม่ได้สองตัวเนี่ย ไอ้มาดูจี๊ดหน่อยจี๊ดจี๊ดสู้น้ำ จี๊ดจี๊ดชูน้ำ ก็อย่างที่พูดไปข้างต้นเมื่อกี้นะครับ วันนี้เราจะมาให้อาหารน้องกบ เมื่อสักครู่เนี่ยเราให้น้องกบเล่นน้ำเพื่อที่จะให้น้องขับถ่ายนะครับผมแล้วก็ออกกำลังกาย แต่ว่า พอเราเทน้ำออกดูสภาพ มานั่งเยี่ยวตรงนี้ เมื่อกี้มึงไม่ขับไม่ถ่ายไม่เยี่ยวกันวะ <laughs> เอ้ย เดี๋ยวจะให้เล่นน้ำอีกทีนึงนะครับ หลังจากที่กินกันเสร็จ มาดูกันว่าตอนนั้นเนี่ยมันจะคึกกันหรือเปล่า คือเมื่อกี้กบมันคึกมากๆนะครับ มีกัดกันบ้างแล้วก็ต่อยกันต่อยกันตบตีกันยับ นี่ก็คืออาหารวันนี้นะครับผม กุ้งขาวนั่นเองเนาะ แกะหัวเรียบร้อยนะครับผม แต่ว่าเปลือกยังเอาไว้อยู่ นี่เนี่ยดูไอ้จี๊ดอุ้ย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 เสียว ผมเคยโดนมันกระโดดกัดจมูก เชื่อป่ะไอเนี่ย อีเมื่อกี้เสียวหน้าผากมากเลย ว้า ขยับหน่อยขยับหน่อย ผมว่าผมต้องขยับพื้นที่ให้ผมได้หนีหน่อย <laughs> มานะครับผม เทลงไปเลยดีไหม เอ้ยเทไปเลยดีกว่า ใครอยากกินก็เดินมานะโต๊ะบุฟเฟ่ต์ลูกพี่ เอา เดี๋ยวเพิ่งมันเล่นน้ำเหนื่อยอยู่หรือเปล่า ไม่มีตัวไหนสนใจกุ้งกูเลยซื้อมาแพงเอ้ยเอา เอ้ยไอ้จิโปม ไอ้โปมแล้วเนี่ยมันหน้าตามันอย่างนี้แต่มันเรียบร้อยมากเอาจี๊ดแน่จี๊ด จี๊ด จี๊ดมือสั่นๆคือตกใจเมื่อกี้ด้วยนะทุกคนแล้วก็เหนื่อยด้วย แบกกล่องกบล้างทำความสะอาดแบกเตาไปแบกมา อาจี๊ด ก็เลยเหนื่อยนะผมแต่ไม่เป็นไร อาจจะ นี่แหละ <laughs> เลียวเลยวันนี้ เอา เอ้ยโอ้ยโอ้ย เสียวมือเสียวเสียว นิ้วก้อยเออเอ้ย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 เอา ไอ้เอ้ยเอ้ยจี๊ดงับไปแล้ว ตัดภาพไปที่ข้างบนนู้นไอ้นู่นไอ้จิปงปงอะ ปง เอาปงก็ไม่กินพี่เบิ้มเอาป่ะพี่เบิ้มเอาพี่เบิ้มเอ้ยปงเอาแล้วปงแล้วหนึ่งคำเรียบร้อย เฮ้ย จิปงจิโป่มเบียดอ่างตัวใหญ่มากเบียดอ่างตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับทุกคนอ้วนๆเนี่ยทุกคนถามว่าน้องคือกระท้อนใช่ไหมไม่ใช่นะน้องคือกบนะเอ้ย ตัวใหญ่ไปเปล่า ไม่น่าเป็นอุปสรรคนะ เรื่องการกินคือไม่น่าเป็นอุปสรรคนะครับแค่เอาเข้าปากยากเฉยๆ แต่ไม่เป็นไรเบียดอ่างอ่ะเนี่ยจะหมดแล้วดูดิ เอาโปงเฮ้ยไม่ใช่โปงโปมไอ้นี่มอม้านะครับผม ปอโอมอโปม โปมหมายถึงกินเยอะนะครับผม กินคำใหญ่นั่นเองเอาจี๊ดจี๊ดเอ้ยจี๊ดจี๊ดเอาแล้วจี๊ดจี๊ดจี๊ดโอ้โหเฮ้ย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  เฮ้ยจี๊ดสองตัวเลยนะ เบียดอ่างก็หมดจิปงก็หมดเหลือจิโปมยังไม่ได้กินนะครับแล้วก็เหลือพี่เบิ้มเนาะอีกตัวหนึ่งนู้นตัวเล็กๆฝั่งนู้นคือพี่เบิ้มนะครับพี่เบิ้มเนี่ย กินไปแล้วเมื่อวาน ให้ทายว่ากินอะไรกินหนู เอา ไอ้โปม ไอ้โปมโปม มันเรียบร้อยสุดแล้วเห็นปะเอามือปัดออกเฉยเอามือปัดออกเฉยเนี่ย เเป็นกบมึงใช้มือเป็นด้วยเหรอมึงเป็นกบลูกพี่ เอาไอ้โอ้ย เกือบไปเอากินดีๆกินดีๆกินดีๆเอ้ยกินดีๆกินดีๆ โปะ เนี่ยค่อนข้างเรียบร้อยอยู่นะครับผม น่าจะเรียบร้อยสุดในบ้านแล้วแหละตัวเนี้ย นี่ขนาดเรียบร้อยเลยนะ ไอ้นั่นก็ไปกินน้ำเอา หิวเหรอเอานี่เอ้ย จิปป่งเอาพี่เบิ้มเอาพี่เบิ้มน่าจะอิ่มหนูน้อยแล้ว ได้หนูมาเมื่อวาน ก็เลยให้กบกินนะครับพี่เบิ้มซัดตัวใหญ่ไปเลย นอกนั้นได้กินตัวเล็กตอนแรกอ่ะตัวใหญ่ผมว่าจะมาให้ไอ้จิโปมนี่แหละจิโปมไม่ค่อยกิน มันกินดูดิกว่าจะหมดน่ะคนอื่นเขากินกัน เนี่ยกว่าจะได้กลืน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอา เปล่าเนี่ยไอ้โอ้ยจี๊ดมึงตัวที่3เลยนะ อ๋อ ตัวที่3นะครับผม ตัวที่3แต่ละตัวเพิ่งกินไปคนละตัวเอง มา ผมเปลี่ยนฝั่งหน่อยนะครับผมเมื่อกี้อาจจะดูย้อนแสงไปนิดนึงนะครับผม ไอ้อะ เยี่ยวเต็มเลยตอนเล่นน้ำไม่เยี่ยวอะ เพราะว่าผมเก็บแล้วทุกคนเดี๋ยวจะให้น้องกบเล่นน้ำอีกสักรอบนึงนะดูเหมือนว่าผมจะใจร้อนเกินไปก็คือ เล่นน้ำแป๊บเดียวแล้วก็เอามาให้กินอาหารเลยซึ่งพวกมันยังไม่ได้ขับถ่ายมีขับถ่ายออกมาแค่ตัวเดียวนะครับก็คือจิป่งตอนนั้น นอกนั้นยังไม่มีตัวไหนขับถ่ายออกมาเลยนะครับ ล้างหน่อย ไปทำความสะอาดแล้วก็อาจจะตกไปเป็นมรดกตกทอดไม่ตัวเงินตัวทองก็ของเต่าญี่ปุ่น มา เฮ้ยฮึบ เอาละนี่ <laughs> เฮ้ย เอ้ยโอ้ย เสียว ดูฝั่งนู้นฝั่งนู้นนั่นนั่นนั่นโอ้ยจี๊ดไอ้จี๊ดเดินว่ะทุกคน จี๊ดไม่นิยมโดดเหรอจี๊ดนิยมเดินว่ะ เป็นกบนะเฮ้ย หรือมันเลียนแบบผมวะไม่น่าจะเลียนแบบแมวเดินสี่ขา นะฝั่งนี้นะครับก็ ผมคิดว่าจะมาทำน้ำวน มันจะวนให้หรือเปล่า มาฉีดแรงๆให้มันหนีเป็นไงนั่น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  เก๋าเก่งแค่ไหนอะไรอย่างงี้ให้กบออกกำลังกายนะครับเอ้ย มึงจะกัดไอ้จี๊ดเลยนะเมื่อกี้ อ่ะนั่นนั่นนั่นเฮ้ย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 เป็นไง จี๊ดหันไปสู้ลูกหันไปสู้ จี๊ดปะทะจิป่ง จิป่งคือตัวโหดนะครับรองจากไอ้ห้าวตอนไอ้ห้าวยังมีชีวิตอยู่อ่ะไอ้ห้าวคือตัวโหดเลย แต่ตอนนี้คือ ไอ้จิป่งพอไอ้จิป่งแล้วก็มีไอ้จี๊ดนะครับผมไอ้จี๊ดคือทายาทสืบทอดไอ้จิป่งเลย ส่วนจิโป่มตัวเมื่อกี้เรียบร้อย โอเคนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมมาให้อาหารน้องกบเนาะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับไว้เดี๋ยวผมมาทำคลิปให้ดูใหม่เรื่อยๆเนาะทุกคน ไว้เจอกันนะครับผมอาจจะเป็นคลิปภาคตลกๆหรือชิวๆแนวนี้ไว้ดูรอติดตามได้เลยนะครับ